เคยได้ยินกลยุทธ์ ยืมดาบฆ่าคนในสามก๊กไหม มันคือการใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งของคนอื่น เพื่อบรรลุเป้าหมายตัวเอง แต่ระวัง ดาบนั้นอาจหันกลับมาแทงเราได้เหมือนกัน เล่าปี่เคยเตือนขงเบ้งว่า การใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ ต้องดูให้ดี อย่าให้กลายเป็นหมากในเกมของเขา สมมุติมีสองบริษัทกำลังแข่งกัน เราปล่อยข่าวลือให้บริษัทหนึ่งโจมตีอีกบริษัท แต่ถ้าข่าวลือเป็นเท็จ หรือบริษัทที่เรายุยงแข็งแกร่งเกินไป สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนผิด และถูกทั้งสองฝ่ายมองว่าเป็นศัตรู ดังนั้นก่อนยืมดาบฆ่าคน ต้องแน่ใจว่า 1. เรารู้ข้อมูลทุกด้าน ไม่ใช่แค่ด้านเดียว 2. เราประเมินความเสี่ยงและผลกระทบที่จะตามมาได้ 3. เรามีแผนสำรองเพื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิด จำไว้ว่าการใช้กลยุทธ์นี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและมีสติ เพราะดาบที่ยืมมาอาจคมกว่าที่คิด และหันกลับมาทำร้ายเราได้เสมอ